สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนับท่าดิบเพลงสาวเหนือเบื่อรักนะคะรู้สึกจะเป็นท่าของปิ๊กปิ๊กนะ เดี๋ยวเราจะนับให้ดูห้าแปดนะแปดที่หนึ่งดูข้างหลังนะ จะทำมือเหมือน ปกสะบัดนะ หนึ่ง สอง สามและสี่ไปที่สองห้า หก เจ็ดและแปด แปดต่อไปไปที่สองไปที่หนึ่งใหม่นะคะเราดูข้างหน้าก่อนนะไปที่หนึ่ง หนึ่ง สองสามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดต่อไปไปที่สองหนึ่ง สองสามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอันนี้ไปที่สองนะคะค่ะดูข้างหลังค่ะ หนึ่งสองสามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้า หก เจ็ดและแปดต่อไปไปที่สามไปทางขวามือเดินวนกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ต่อไปไปที่สี่ หนึ่งสองสามสี่แล้วจะหมุนด้านนี้มาจบด้านนี้นะ ห้า หกเจ็ดแปดต่อไป แปดที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบแล้วเราก็เริ่มใหม่ หนึ่งสองสามและสี่ ห้า หกเจ็ดและแปดไปที่สอง หนึ่งสองสามและสี่ห้า หกเจ็ดและแปดไปที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดไปที่สี่หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเราจะไปจบด้านนี้นะคะ ห้า หกเจ็ดแปดต่อไปไปที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแชร์แม่แม่ถูกค่ะแชร์แม่แม่แชร์น้อง มันถุงใหญ่ต้องแชร์กันค่ะโอเค แชร์ฟักทองด้วย ต่อไปที่นี้นะคะหนึ่งสองสามและสี่ห้า หกเจ็ดและแปดไปที่สองนี่จีบอยู่อันนี้มาจีบรวมเลย หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดไปที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดไปที่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดไปที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อไปเริ่มที่นี้แปดที่หนึ่ง
I can't see the photo.
หนึ่ง สองสามและสี่ห้า
Go this way.
หกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้า หกเจ็ดและแปดไปที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปที่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด จบแล้วทั้งหมดห้าแปดนะคะสาวเหนือเบื่อรักนะคะลองไปหัดดูนะคะขอบคุณค่ะ